ครับ เดี๋ยวจะพาเจาะกระเป๋าเฉียงนะครับ เราก็เริ่มต้น เย็บผ้า รองกระเป๋าเนี่ยติดกับผ้ากระเป๋าแบบนี้เลยนะครับ ให้ริมผ้านี้เสมอกันนะครับ เส้นกระเป๋าเนี่ยเราต้องขีดไว้ด้วยนะครับก่อนที่เราจะเจาะ ตอนช่วงที่เราตีอะไรเราต้องขีดไว้ด้วยครับ นะครับพอเย็บเสร็จแบบนี้เราก็เย็บเป็นถุงเลยครับ เย็บกลับให้เป็นถุงก่อนเลยนะครับ นี่ครับพอเราเย็บเป็นถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เย็บตรงก้นถุงไปเลยครับ ครับ แล้วก็ใส่ผ้ายึดหน้าท้องไปเลยนะครับผม นะครับประมาณนี้นะครับผม ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผ้ารองจะอยู่ด้านล่างนะครับ ในด้านบนเนี่ยไม่มีอะไรนะครับแล้วก็แผ่นหน้ามาประกบตรงนี้ นะครับแผ่นหน้ามาประกบแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็หยิบแผ่นนี้ขึ้นมานะครับ แผ่นเดียวนะครับแผ่นผ้ารองนี่อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ผ้าริมมาใส่ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ขีบลงไปให้ถึงเส้นตะเข็บข้างนะครับ อย่าเกินเส้นนะครับ แล้วก็ตัดทิ้งเลยนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ ไม่แนะนำให้เย็บขึ้นมาแบบนี้นะครับเนี่ยถ้าเย็บขึ้นมาแบบนี้ ปากกระเป๋านี้มันจะบิดเป็นเกลียวเลยนะครับ ให้เราเย็บลงอย่างเดียวนะครับผมกระเป๋าเฉียง เย็บจากบนลงล่างทุกข้างนะครับ ความใหญ่ก็ประมาณ1 ตีนผีนะครับ นะครับแค่นี้พอ เสร็จแล้ว ก็มายึดตรงนี้นะครับ ยึดผ้าริมเนี่ยติดกับผ้ากระเป๋านะครับ ตัดได้ตัดอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมทำไปตัดไปนะครับ ตรงนี้ผ้ากระเป๋าเราก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็พับกันลุ่ยตรงนี้ด้วยนะครับ นะครับประมาณนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มายึดด้านบน นะครับ เราก็ยึดหน้าท้องมาเลยทีนี้ ไอ้ตรงนี้เราหากระดาษแข็งหรือว่าอะไรมารองด้วยนะครับว่าผ้ามันจะยืดนะครับตรงนี้ แล้วก็ยึดลงมาด้านล่างตรงสาบนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับผมวิธีเจาะกระเป๋าเฉียงง่ายๆ นี่นะครับ นี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวทำให้ดูอีกวิธีวิธีที่สอง วิธีที่สองเราก็ทำเหมือนกันนี่แหละครับ แล้วก็ผ้ารองมาใส่เหมือนกัน ครับวิธีที่สองเรายังไม่เย็บเป็นถุงนะครับ แล้วเราก็คว่ำลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นหน้ามาประกบนี่อย่างนี้เลยนะครับ วิธีที่สองทำแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบไหนง่ายแบบไหนสะดวก เอาไปใช้ได้เลยครับ ทุกขั้นตอนเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า มันมี วิธีอันนั้นก่อนอันนี้ก่อนแค่นั้นเองนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ยึดเหมือนกันเลยเนี่ย ยึดตรงนี้เหมือนกันนะครับ นะครับทำเหมือนกันตั้งแต่ วิธีที่หนึ่งเราเย็บเป็นถุงก่อนนะครับ วิธีที่สองนี้เรามาเย็บเป็นถุงที่หลังนะครับผม เราก็กลับออกมาเหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้ผ้ากระเป๋าเราก็ตัดทิ้งนะครับไม่งั้นมันก็จะหนา แล้วเราก็พับลงมากันลุ่ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผ้าเช็ดหน้าท้องนะครับ ก็กลับมาด้านนอกก็มายึดหน้าท้องเหมือนเดิมครับเหมือนกันเลยนะครับ เวลายึดหน้าท้องนี้ให้เราไล่แผ่นหน้าออกเรียบๆนะครับ อย่าให้ผ้าเหลือ นะครับเรียบร้อยวิธีเจาะกระเป๋าเฉียงนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ